สวัสดีชาวราศีตุลค่ะนะคะ ราศีตุลคิมอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะ ปักวันที่หนึ่งถึงสิบนะคะสิงหาคมนั่นเองนะจ๊ะเอาล่ะค่ะคิมไม่ได้มาช้านะจ๊ะคิมมาทันเวลานะจ๊ะเอาละจ้ะ ไอ ดี ไลน์คิมสำหรับดวงส่วนตัวอยู่ใต้คลิปเลยค่ะนะคะ แล้วก็แบ่ง part นะคะระหว่างคนโสดมีคนคุยกับคนโสดสนิทก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะคะคิมแบ่งเวลาไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะนะคะจะได้ไม่ต้องไปซีหาเอานะเอาละจ้ะตรงนี้แบบส่วนรวมเพราะฉะนั้นเราไม่ดราม่ากันนะคะเรื่องราวสลับกันได้คุณไปสลับกันเองเลยนะคะคิมจะอ่านเพียงด้านเดียวเท่านั้นเองจ้าเอาละจ้ะมา part ของคนคนมีคู่มีประเด็นนะจ๊ะเริ่มเลยจ้ะขี้เกียจอลัมพบทนะคะมาจากที่ผ่านมาเป็นเช่นไรจ้ะคนโสดชาวราศีตุล อาการคุณคือ Hanged Man เลยนะคะ The Star ค่ะนะคะ The Wheel of Fortune ค่ะสี่ถ้วยนะคะหกไม้เท้าค่ะแล้วก็เป็นห้าเหรียญคิมกำลังมองว่าตัวคุณนะคะเขาเรียกว่าอาจจะมีอารมณ์ของความที่เบื่อหน่ายตัวเองแล้วก็ เบื่อหน่ายความสัมพันธ์ด้วยคืออย่างอันดับแรกเบื่อหน่ายตัวเองเพราะอะไรเพราะคุณรู้สึกว่า อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้มันคือความน่าเบื่อแล้วมันเป็นความ freaky out เขาเรียกว่าการที่คุณต้องบ้าอยู่ตลอดเวลานะฮะคือคุณไม่เข้าใจตัวเองว่าการเป็นอะไรนะคุณอาจจะเป็นคนตามจิกตามคุยตามตามโทรหาเขาอยู่ตลอดเวลาซึ่งคุณก็ไม่เข้าใจว่าคุณเป็นอะไร คือธรรมดาคุณอาจจะไม่คนแบบนี้ค่ะไม่ใช่เป็นคนเป็นคนจิกคนนึกออกปะไม่ใช่เป็นคนที่ไปนั่งโทรตามอยู่ไหนทำอะไรอะไรยังไงคือ แบบนี้เนี่ยบอกว่าคือแบบ คุณไม่เคยเป็นมาก่อนแต่ทีเนี้ยคิมเห็นว่าคุณเพิ่งจะเป็นแล้วคุณก็เบื่อตัวเองมากแล้วคุณก็ไม่ไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นอะไรทำไมต้องตามคนคนนี้อะไรขนาดนั้นนะคะสามดาบเลยค่ะ Queen of Wands นะจ๊ะ The Fool ค่ะนะคะ The Lover แล้วก็เป็นเจ็ดถ้วยอย่างที่บอกเนาะคือถ้ามันไม่มีเหตุผลไม่มีมูลเนี่ยคุณคงไม่เป็นแบบนี้นะคะเพราะคิดไปบอกว่าคุณรู้จักเขาดีนะนิสัยเขาเป็นยังไงคุณรู้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจ้าชู้การมีคนอื่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเขาคุณเลยต้องตามจิกตามเช็ดตามล้างนะเบื่อตัวเองด้วยเบื่อสถานการณ์เบื่อความสัมพันธ์เบื่อเขาด้วยแบบนั้นค่ะนะคะเนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนนำพาความวุ่นวายเข้ามาสู่ชีวิตคุณคุณรู้สึกได้เลย แบบนั้นทีเนี้ย คิมว่าคุณน่าจะถามตัวเองมากกว่าว่าทำไมคุณไม่เลิกนะ <laughs> คือคุณอย่าไปถามตัวเองว่าทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ทำไมต้องเจอความสัมพันธ์แบบนี้ทำไมฉันต้องคอยตามต้องตามจิกตามอะไรเขาดีความสัมพันธ์ฉันมันไม่ดีมันเป็นไปได้ยังไงอะไรแบบนี้นะคะนะการเป็นเจ้าชู้ของเขาการเที่ยวการทำตัวโสดเป็นเรื่องปกติมากสำหรับเขานะคะทีนี้ปัญหาที่เขาเห็นว่ามันปกติอะ เอ่อที่อ่าที่คิดว่าเขาคิดว่ามันปกติเป็นนิสัยเขาอะมันคือปัญหาของคุณไม่ใช่ปัญหาของเขานั่นคือทั้งหมดที่คิมเห็นตรงนี้ค่ะนะคนชาวราศีตุลนะดูจะหนักหน่วงค่ะเพราะว่าเขาเรียกว่ามีความคิดที่จะแบบไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมทำทำทำไมอะไรเงี้ยนึกออกปะ ตามเขาทำไมทีนี้ค่ะ มาเจาะใจชาวราศีตุลสิคิมก็อยากรู้เหมือนกันนะเพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยคือชาวธาตุลมประเด็นนะนะชาวธาตุลมเนี่ยเขาเขาเขาค่อนข้างจะ independent มากๆเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อยสนใจนะคะแต่ทีนี้คิมกำลังมองว่าคุณกำลังเป็นบ้าให้กับคนคนหนึ่งที่ มันไม่สมควรเป็นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะคือคุณจะไม่สนใจก็ได้ถ้าไปกับคนอื่นทำไมกับคนนี้คุณเป็นอะไรขนาดนั้น เขาเรียกว่าเขาทำให้คุณเป็นบ้าได้นะคะเอาล่ะ มาดูใจของชาวราศีตุลค่ะ เจาะใจคุณหน่อยแล้วกัน Six of Wands ค่ะนะแปดถ้วยนะสี่ดาบนะคะ High Priestess ค่ะสองไม้เท้าอย่างที่บอกว่า คุณไม่เข้าใจหรอกว่าคุณเป็นอะไรบางทีคุณคิดว่าคุณเครียดหรือเปล่าหรือว่าคุณไม่ไว้ใจเขาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะนะคะคุณเบื่อตัวเองอย่างที่บอกมากกว่าเบื่อเขาซะอีกนะคะเพราะว่าไม่ชอบที่ตัวเองเป็นแบบนี้ค่ะนะคะไม่ชอบตามใครแต่ทำไมต้องตามอะไรขนาดนั้นนะความสัมพันธ์แบบเป็น Page of Pentacle นะ The Tower ค่ะเก้าดาบนะคะเจ็ดเหรียญแล้วตรงนี้เป็น Hangman Hangman ขึ้นสองรอบทั้งในใจทั้งทั้งอารมณ์คุณเลยนะคะเขาเรียกว่าคุณอยากจะปล่อยเขาแล้วนะอยากจะปล่อยวางแต่ทีเนี้ยคิดว่าบางครั้งมันทำไม่ได้มันเครียดจัดคุณนึกออกปะเนี่ยเห็นปะคือมันอยู่คนเดียวแล้วมันก็เครียดแต่โฟกัสไหม เออมันอยู่คนเดียวแล้วมันก็เครียดนะคือคุณก็อยากพังนะความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าคุณเบื่อตัวเองเบื่อการกระทำของเขาเบื่อทุกๆอย่างนะคะเห็นการทะเลาะกันไหมคิมไม่เห็นการทะเลาะกันแต่คิมเห็นความความซ้ำซากนึกออกปะการที่เขาจะทำตัวเหมือนเดิมซ้ำๆซากๆอะไรแบบนั้นนะแล้วคุณก็ freak out เขาเรียกว่าคุณก็บ้ากลับไปกับเขานึกออกไหมกลับดึกคุณโทรแล้วคุณโทรแล้วซึ่งคุณไม่เข้าใจเองว่าโทรทำไม ทั้งที่ฉันก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอะไรแบบนี้ค่ะนะคะไม่เข้าใจตัวเองเอาตรงๆนะในใจคุณเนี่ยคิมไม่เห็นแม้กระทั่งความรู้สึกรัก ไม่เห็นเลยนะคะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะขุ่นมัวมากๆณขณะนี้ค่ะว่า หลายๆอย่างมารวมกันความรู้สึกรักคิมเลยไม่เห็นคิมเห็นแค่ความขุ่นมัวเท่านั้นการไม่เข้าใจการเบื่อนะคะการเบื่อหน่ายอะไรแบบนั้นอยากออกไปจากความสัมพันธ์เต็มทีแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาเจาะเขากันนะคะมาเจาะใจเขาคนนั้นของชาวราศีตุลค่ะว่าเขารู้สึกอะไรยังไงนะคะ เอาล่ะมาดูซิ ตัวเขาสามถ้วยค่ะนะสายสังสรรค์นะ Knight of Swords ค่ะแปด แปดไม้เท้าสี่ไม้เท้า King of Wands ขยายแม่งเลย Six of Wands Queen of Swords ค่ะสามไม้เท้าค่ะสองเหรียญแล้วก็เป็นสี่ถ้วยถามว่าเขาเบื่อคุณไหมเขาก็เบื่อ นะเขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า คุณเป็นแบบนี้ได้ยังไง อย่างที่บอกคุณสองคนอาจจะคบกันมานานแล้วนะคะสักพักหนึ่งหรืออะไรก็ตามอ่ะแล้วคุณไม่เคยมีเป็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะคะทีนี้การที่เขาสังสรรค์ตรงนี้คิดมาว่าเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกที่เห็น Queen a King of King of Wands เนี่ย คือเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วเขาจะเป็นต่อไปแล้วคุณก็ไม่เคยมีปัญหามาก่อนเลยทำไมตอนนี้คุณมีปัญหาทีนี้เขาบอกเขามองว่าตัวคุณเนี่ยทุกครั้งที่เขาเจอคุณหรือทุกครั้งที่เขากลับมาหาคุณอะไรก็ตาม เขาเจอคุณยกดาบใส่ตลอดเขาเรียกว่าเป็นอารมณ์ของการที่เข้ามาหาคุณแล้วไม่จรรโลงใจอะไรแบบนั้นค่ะนะเขาถึงได้ออกไปอีกนะออกไปหาคนคุยอีกออกไปหาเขาเรียกว่าออกไปสังสรรค์อีกออกไปทำนู่นทำนี่อีกอะไรเงี้ยเพราะเขาเบื่อสถานการณ์เช่นกันคือมันต่างคนต่างเบื่อแล้วคุณก็เขาเรียกว่ายิ่งเขาเย็นชามากเท่าไหร่คุณตัวคุณเองคุณก็ยิ่งบ้ามากเท่านั้นนึกออกปะคืออย่างที่บอกว่ามันอาจจะมี เรื่องราวเยอะๆๆนะว่าเขาเป็นคนแบบไหนอะไรยังไงคุณแค่ไม่ไว้ใจพอคุณไม่ไว้ใจพอคุณทวงถามบ่อยๆมันมีอารมณ์ค่ะนะฮะอารมณ์ที่อยากจะฟาดจะฟันนึกออกใช่ปะแบบนั้นนะคะเขาก็เบื่อค่ะนะคะแล้วเขาเขาถึงได้ออกไงแบบนั้นนะคะทีนี้ค่ะ เบื่อเบื่อบ้านเบื่อคุณ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะว่าทะเลาะกันบ่อยแล้วก็เหมือนคุณคุณพูดไม่ค่อยดีกับเขาอยู่ตลอดเวลาช่วงหลังๆอะไรแบบนี้นะทีนี้ค่ะคิมจะดูว่าวันที่หนึ่งถึงสิบค่ะคนชาวราศีตุลนะคะว่าคุณจะเป็นยังไงต่อไปความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่เนี่ยมันจะไปในทิศทางไหนนะคะเพราะว่าดูแล้วมันดูน่าเบื่อไปหมดแล้วคุณคุณก็เริ่มจะไม่มีความสุขแล้วคือมันไม่มีความสุขมานานแล้วคิมว่านะแต่แค่แบบ ยังยังยังอยู่ก่อนอะไรแบบนี้นะทีนี้คิมขอดูหน่อยวันที่หนึ่งถึงสิบเนี่ยมันคืออะไร มาจาก Strength ค่ะ Hermit ค่ะหกดาบห้าไม้เท้า Knight of Wands ขยายเลยค่ะเก้าถ้วยเจ็ดไม้เท้ามี Death มีหนึ่งไม้เท้าแล้วก็เป็นสองเหรียญอย่างที่บอกว่ามันมีการคิดจะเลิกจริงๆแต่คิมไม่เห็นจะเลิกนะคะอาจจะลั่นพูดว่าเลิกแต่ไม่เลิก นะคะอย่างที่บอกว่าทุกๆอย่างเนี่ยสุดท้ายแล้วเมื่อมันทะเลาะกันมาเถียงกันบ่อยๆเข้าเนี่ยนะหนึ่งถึงสิบเนี่ยมีโอกาสเถียงกันสูงนะคะเถียงกันสูงมากนะคะแต่เถียงกันแล้วต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่าง separate ต่างคนต่างอย่างต่างคนต่างอยู่ก่อนคุณอาจจะไปพักผ่อนหย่อนสมองคุณอาจจะไปชาร์จแบตอะไรก็ตามตัวเขาก็ไปเที่ยวของเขาแบบนั้นนะคะแต่อย่างที่บอกว่าเมื่อมันมีช่วงเวลาที่ห่างกันน่ะนะฮะมันมีการคิดถึงกันค่ะนะมันมีการคิดถึงกันมันอย่างที่บอกว่าต่อให้จะหลุดพูดออกจากปากว่าเลิกกันไปเลยแต่สุดท้ายมันก็ไม่เลิกจากกันคิมมองว่ามันอาจจะได้กลับมาเริ่มใหม่กันจริงๆหลังจากที่อาจจะลั่นว่าเลิกกันอะไรก็ตามนะคะนะทีเนี้ยคิมเห็นสองเหรียญนะมันจะมีการกลับไปกลับมาระหว่างความสัมพันธ์นี้แล้วก็มีการ balance ทุกอย่างให้มันดีขึ้นถามว่ามีสองอย่าง ในในตัวเดียวกันเลยคืออย่างที่บอกว่าเมื่อมีการกลับมาคบกันเนี่ย เขาจะพยายามเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรก็ตามคือพยายามเปลี่ยนกันแต่มันเปลี่ยนกันไม่ได้มันเลยมีการเลิกอีกเลิกอีกกลับมาอีกเปลี่ยนใหม่อีกแบบนั้นค่ะนะคะมัน balance ไม่อยู่ตัวเองนึกออกป่ะมัน มันพยายามมันเขาเรียกว่ามันพยายามแล้วมันไม่ได้ผลแบบนั้นค่ะนะแต่คุณอย่างที่บอกว่าคิมเห็นว่ามันแค่หนึ่งถึงสิบเท่านั้นนะมันมีการบอกเลิกค่ะแต่ไม่ใช่เป็นการกระทำที่มันเลิกกันด้วยความที่มันตัดกันไม่ได้มันมันอาจจะคิดถึงกันเมื่อไม่มีกันอะไรแบบนั้นนะคะเอาเป็นว่าค่ะหนึ่งถึงสิบนี้ก็ระวังแล้วกันนะคะว่าจะทะเลาะกันจะเถียงกันเนาะนะตามนั้นนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้อย่าพูดคำว่าเลิกบ่อยๆนะคะเพราะว่ามันจะติดปากวันหนึ่งอะนะเอาละจ้ะทีนี้ มาดูชาวราศีตุลที่พี่เจี๊ยบเขาจะให้อะไรถ้าคิมอ่านราศีผิดถ้าคิมเรียกราศีผิดนะคิมขอโทษด้วยนะคะเพราะว่าคิมอัดต่อกันนะจ๊ะ มาจ้ะ พี่เย็นเจี๊ยบเขาให้อะไรคนชาวราศีตุล หนึ่งไม้เท้าค่ะนะคะสิบถ้วยค่ะสี่ถ้วยหนึ่งถ้วยแล้วก็เป็นเจ็ดเหรียญขยายตรงนี้ค่ะได้สองถ้วยขยายอีกทีได้สามถ้วยคือถ้วยเยอะมากนึกออกไหมเขาบอกเอาจริงๆอ่ะคุณกับเขากลับมาเริ่มต้นกันได้กลับมา balance ทุกสิ่งทุกอย่างได้แต่พวกคุณไม่ทำทำกันไม่จริงแบบนั้นแน่อย่างที่บอกว่าเมื่อมันกำลังปรับตัวกันมันมีเรื่องใหม่อีกแล้วมันมีเรื่องใหม่เข้ามาอีกแล้วมันเลยทำให้คุณไม่สามารถที่จะปรับตัวได้หรือนั่งดูเฉยๆได้ค่ะนะเพราะไอ้ช่วงที่คุณกำลังปรับตัวเนี่ยอีกฝั่งนึงเขากันเขาดันเขาเรียกอะไรปรับอยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นึกออกปะคือมันไม่ได้ตัดปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันเลยมีการที่กระทำซ้ำๆซากๆค่ะนะคะ เนี่ยแล้วก็เถียงกันทะเลาะกันเป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันเลยดูน่าเบื่อทั้งที่คุณน่ะรักกันลึกแล้วคุณรักกันนะแต่อย่างที่บอกว่านิสัยเขาบางทีมันก็ไม่มีใครรับได้นะการที่สังสรรค์บ่อยการทำตัวโสดการมีคนคุยอยู่ตลอดเวลาคือมันมันไม่ใช่อ่ะนึกออกไหมถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะคุณคุณคุณยืนอยู่เฉยๆแล้วโสดดีกว่าอย่ามีคนอื่นเลยหรือคือแบบอย่ามีแฟนเลยอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าคิดว่าเขาไม่พร้อมในการมีคู่ครองและต้องแบบเปลี่ยนตัวเองอะไรแบบนั้นนะคะนี่คือ ทั้งหมดนะของชาว เขาเรียกอะไรธาตุไม่ใช่ธาตุของชาวราศีตุลนะเออคิมเบอร์อะไรนะเอาละจ้ะ ทีนี้ค่ะมาคนโสดมีคนคุยนะ มาดูโสดมีคนคุยค่ะว่าที่ผ่านมาเนี่ย การคุยของคุณเป็นเช่นไรเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างคุณรู้สึกอะไรกับการคุยครั้งนี้บ้างอะไรแบบนั้นนะคะนะเขาเรียกว่าโสดมีคนคุยคือแค่คุยกันเฉยๆนะคะไม่ได้เป็นความสัมพันธ์ยังไม่ได้พัฒนาเป็นแฟนกันเลยอะไรแบบนี้ คบหาดูใจเขาเรียกว่าศึกษาดูใจไม่ใช่คบหาศึกษาดูใจจ้ะมาดูซิ คนนั้นเขาเป็นยังไงสถานการณ์รอบตัวคุณเป็นไง มาจ้ะ King of Cup ค่ะนะคะห้าไม้เท้าเออสี่ไม้เท้าค่ะนะคะสิบดาบนะคะ Knight of Cup ค่ะ Six of Cup แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเก้าถ้วยนะคะขอขยายสิบดาบเลยไม่เข้าใจสามถ้วยโอเคคืออย่างนี้คิดว่าคุณอยู่ในสถานะของการที่คุยอาจจะคุยกับคนที่เป็นพ่อม่ายหรือคนที่อ่าเพิ่งจะจบความสัมพันธ์หมาดๆแล้วกำลังพยายามที่จะหาความสัมพันธ์ใหม่ๆทีนี้การคุยของคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนจะดีนะด้วยความที่ว่าตัวเขาค่อนข้างใจกว้างมากๆนะเขาอาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณแล้วเขาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรมีคำพูดดีๆให้กำลังใจรับฟังคุณได้อะไรแบบนั้นแต่ในขณะเดียวกันเขาก็บอกคุณตั้งแต่แรกหรือเปล่าว่าเขาไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวนะคิดมาว่ามันไปไม่สุดในความรู้สึกของคุณนะคุณไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าเมคความรู้สึกที่มันจะชอบเขาได้มากๆแบบนั้นเพราะว่ามันติดกำแพงตรงนี้นะมันติดกันความคิดที่ว่าเขาไม่ได้คุยกับคนเดียวอะแบบนั้นนะคะคือเขาอาจจะคุยกับคนนู้นทีคนนี้ทีเพื่อที่จะหาคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาซึ่งเขาไม่ผิดนะคะจะคำนี้ก่อนนะ คิมมองว่าถ้าคุณไม่ได้เป็นแฟนกันเขาไม่ผิดค่ะนะฮะเขาไม่ผิดที่ทำอย่างนี้เขาสามารถคุยกับคนหลายหลายคน คุณก็สมควรทำเช่นกัน เพื่อหาคนที่ดีนะดีที่สุดแล้วจะได้เป็นแฟนกันอะไรแบบนั้น แต่ประเด็นคือคนชาวราศีตุลคิมเห็นคุณคุยคนเดียว นั่นคือทั้งหมดนะอ้าวเวรกรรม ทีนี้จ้ะขอดูหน่อยซิต่อไป Strength ค่ะ Hangman ค่ะ The Sun ค่ะนะ Page of Wands แล้วก็เป็น The Devil นะคะคุณคงชอบเขามากจริงๆนะเขาก็คงชอบคุณมากจริงแต่อย่างที่บอกเขายังไม่รู้นิสัยด้านมืดคุณ ไม่รู้นิสัยลึกๆของคุณอะไรแบบนั้นนะคะ อย่างที่อ่าคุณเนี่ยพยายามที่จะ อดทนคุยกับเขาบางครั้งพยายามไม่สนใจอะไรเงี้ยนึกออกปะแต่ไอ้เวลาเขากลับมาคุยอะทุก ๆ ครั้งมันมีความสุขจริง ๆ นะ มันเหมือนเขาเข้าใจอ่ะมันมันแปลกๆมันอบอุ่นแปลกๆแบบนั้นค่ะนะคุณถึงได้บางบางครั้งเนี่ยคุณลืมเรื่องที่เขาคุยกับคนอื่นไปเลยนะการคุยกับเขามันเลยดู enjoy มากๆอะไรแบบนั้นนะคะนะพอวางหูปุ๊บก็มานั่งคิดคิดแล้วก็เจ็บอีกอะไรแบบนี้นะรู้สึกแย่อีกว่าเขาไม่ได้คุยกับคนเดียวอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะเอาละจ้ะ ทีนี้ มาดูหนึ่งถึงสิบกัน มาดูซิคนชาวราศีตุลค่ะนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่ที่สิบนี้ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ยนะคะ มันจะเป็นยังไงบ้างสถานการณ์คุณมันจะเป็นยังไงบ้างค่ะ เอาแค่ปักสั้นๆก็พอเราไม่ไปไกล หนึ่งถึงสิบสิงหาจ้า King of Cup นะคะ King of Swords ค่ะ หกถ้วยนะคะ แปดดาบ Judgment ขยายเลยค่ะนะคะ Page of Pentacle เอาล่ะ อ่ะ เขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันยังอยู่เลย คิมเห็นการที่คุณยังคุยอยู่เลยอะ่ะ คืออย่างที่บอกว่า คุณพยายามจะมองข้ามไปเพราะว่าอย่างที่บอกคุณก็คงพยายามพูดกับตัวเองแหละว่าเขาว่าไม่ผิดอะไร ในการที่เขาจะคุยกับคนนู้นคนนี้ไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวอะไรแบบนั้นนะคะ คือเขาสามารถทำได้คิมก็มองอย่างนั้นนะคะ ตัวคุณยังอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ ยังอยู่ตรงนี้ไม่จะเจ็บบ้างเศร้าบ้างทุกข์บ้างแต่ก็ยังอยู่ตรงนี้ บางครั้งคุณรอเขาทักมาด้วยนะ แบบนั้นนะคะระวังมันจะเป็นความรักที่คุณ คุณ stop ไม่ได้นึกออกปะเขาเรียกว่าระวังมันจะเป็นความรักที่คุณไม่รู้ว่าไปรักเขาตอนไหนแบบนั้นมันจะยากมากๆสำหรับคุณนึกออกใช่ไหมนะคะเพราะคุณไปแค่คนคุยกันแล้วคุณไม่รู้เลยว่าเขาจะคุยกับคุณต่อไปหรือเปล่า หรือนานแค่ไหนอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ คนชาวราศีตุลนะ ก็ยั้งยั้งความรู้สึกตัวเองไว้บ้างก็แล้วกันค่ะนะคะ เพราะว่าน่ากลัวจังเลย คือน่ากลัวคืออะไรน่าไม่ใช่น่ากลัวว่าเขาทำอะไรนะ หมายถึงว่า คือใจคุณนะเมื่อมันรักใครหรือว่ามันชอบใครมันจะมันจะมันจะหยุดไม่ได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากนะคะ คิมกลัวคุณผิดหวังนะคะ เอาละค่ะ คนโสดสนิทเลยค่ะนะรอบนี้คือคนโสดสนิทมาดูกันว่าคุณเป็นเช่นไรบ้างค่ะ คนโสดสนิท คนโสดสนิทชาวราศีตุลค่ะ มาดูว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณเป็นยังไงบ้าง โสดแบบ โสดแบบเขาเรียกว่าอะไร โสดแบบไม่ปรึกษาใครอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โสดจริงจังนะคะ สองเหรียญค่ะนะคะ หกเหรียญค่ะนะคะ Knight of Wands ค่ะ Judgment ค่ะ King of Cup ขยายหน่อยเซได้ Justice เอาละจ้ะ เขาเรียกว่าคนโสดช่วงนี้ ความรักความสัมพันธ์ดูเหมือนจะเป็นสิ่งท้ายๆที่คุณจะมองหา ไม่ใช่ว่าไม่อยากได้ แต่คิมกำลังมองว่าคุณโฟกัสกับเรื่องเงินและเรื่องงานที่เข้ามา และประเด็นคือช่วงนี้เรื่องงานของคุณหัวหน้าแม่งเล็งคุณเป็นพิเศษนะ หัวหน้าอาจจะจ้องจับผิดคุณเป็นพิเศษทำให้คุณรู้สึกว่าคุณเข้าทำงานคุณก็ไม่มีความสุข คุณคุณผวาแบบนั้นคือคุณเกรงกับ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 งานด้วยอะไรด้วย ความสัมพันธ์คุณเลยไม่ได้มองค่ะนะคะ ไม่ได้มองไม่ได้หาอะไรเลย อย่างที่บอกคุณเกรงอยู่กับกับกับการงาน คุณกลัวทำงานพลาดนะ คุณกลัวว่าเขาจะมีเขาเรียกว่างานมากำลังดีนึกออกปะเงินมากำลังดีมันกำลังไปได้สวย คุณก็อยากโฟกัสตรงนี้ ทีเนี้ยพอไอ้กำลังดีๆกำลังพลิกพลิกเนี่ย หัวหน้าดันมาเพ่งเล็งคุณอีก คือมันยิ่งทำให้ความความสุขชีวิตคุณลดน้อยลงอะไรแบบนั้นนะคะนะ นี่คือสิ่งที่คิมเห็นก่อนว่าทำไมคุณถึงโสดอะนะ เอาละค่ะ ทีนี้จ้ะ มาดูช่วงนะคะ วันที่ หนึ่งถึงสิบ สิงหาคมนี้ค่ะ มาดูว่า คนโสดจะเป็นเช่นไรต่อไปค่ะ งานคุณจะดีเข้าที่เข้าทางไหมหรืออะไรไหมนะคะ เพราะว่าคุณไม่เห็น คิมไม่เห็นความรู้สึกเลย คิมไม่เห็นความเรื่องความรักหรืออะไรเลยที่เป็นถ้วยเลย ไม่เห็น คิมเห็นแต่เรื่องงานกับเรื่องเงินเท่านั้นเองที่คุณโฟกัสอยู่ตอนนี้นะคะ คนโสดนะ มาจาก หนึ่งถึงสิบ ค่ะ คนโสดเป็นเช่นไรค่ะ สี่ถ้วยค่ะ ความน่าเบื่อนะ The Emperor ค่ะนะคะ Hermit ค่ะ อืม นะคะ The Tower แล้วก็เป็น The Devil ขยาย Devil ไปเลยค่ะ ได้สองไม้เท้า เขาเรียกว่างานก็ยังแย่อยู่ แย่คือสถานการณ์การงานมันแย่ ใช้คำนี้นะ เรื่องหัวหน้าก็ยังสตั๊กติดอยู่ค่ะนะ มันเลยทำให้คุณหน่อย คุณไม่อยากทำอะไร คุณอยากเก็บตัวอยู่เงียบๆอะไรแบบนั้นนะ อีกใจหนึ่งเมื่อมันคุณมีเวลาวันหยุด daytime เนี่ยนะ คุณแบบว่า คุณนั่งคิดถึงแบบอยากได้คนคนนั้นมานั่งให้ฟัง คือแบบเขาเรียกว่าอยากได้คนคนคนสักคนหนึ่งมานั่งให้คุณแบบระบายฟังคุณหน่อยอะไรแบบนี้นะ คือคุณอยากเจอคนที่ใช่ Knight of Cup เนี่ย Chariot ค่ะนะ แปดเหรียญ ห้าเหรียญ แล้วก็เป็น Knight of Swords อย่างที่บอกนะ คืออยากอยากได้จริงๆค่ะ อยากให้มีคนเข้ามาแล้วมันแต่มันไม่มีนะ คิดมองว่ามันไม่ได้มีใครเข้ามาแบบนี้ค่ะนะ ต่อให้จะมีคนเข้ามาเนี่ย คุณไม่สามารถ manage ได้ คุณคุยกับเขาแป๊บๆแล้วเขาก็ไปอะไรแบบนั้นนะคะ คือไม่มีความสัมพันธ์ไหนที่มันจะแบบอยู่อยู่ยืดยาวค่ะ คิมมองอย่างนั้นนะคะ นะ นี่คือคนโสดชาวราศีกันอย่างที่บอกว่ามุ่งหน้าโฟกัสเรื่องการงานก่อนนะคะ เข้าใจว่าอาจจะมีความเหงาบ้างอะไรบ้าง แต่เมื่อยังไม่ มันยังไม่ถึงเวลาของเรา ก็เราไม่จำเป็นต้องไปบังคับอะไรมันเนาะ ตามนั้นนะคะ นี่คือทั้งหมดของชาวราศีตุลนะ ถ้าเป็นราศีกันคิมขอโทษด้วยนะ เห็นไหม นะเอาละค่ะราศีตุลจ๋าจะเจอกันใหม่ในปักหน้านะคะราศีต่อไปเป็นชาวราศีพฤศจิกนะคะนะเอาตามนั้นเลยค่ะขอโทษที่ที่เรียกผิดด้วยนะนะนี่คือทั้งหมดจ้ะนะคิมไปก่อนจ้ะไว้เจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย.